สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกไอเทมตัวเด่นนะคะ ที่เราใช้เนี่ยเราไม่เคยเปลี่ยนใจเลยจ้า ก็คือทาแล้วนะคะ เนียนเข้าไปกับผิวเลยค่ะทุกคน เป็นกันแดดตัวนี้เลยนะคะ ไม่มีสีนะคะ ทุกคนเนื้อเขาเนี่ยบางเบาเกลี่ยง่ายมาก ทาแล้วก็คือสบายผิวนะคะ ไม่หนักหน้าเลยจ้า ใช้ได้กับทุกสภาพผิวหน้าเลยนะคะ ไม่วอกไม่ลอยนะจ๊ะปรับเข้าได้กับทุกสภาพผิวเลยจ้า ใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายตัวนี้ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอ่อนโยน หน้าเป๊ะหน้าปังใช้แล้วก็คือฉ่ำมาก คุมมันด้วยนะคะ ทุกคนกันน้ำกันเหงื่อไม่เปื้อนแมสจ้า วันไหนนะคะ ที่เราเนี่ยออกแดดจะจัดตัวนี้ก็คือเอาอยู่หมัดเลยค่ะทุกคน ใช้ตัวนี้ก็คือติดใจมากไม่เปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นเลยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการซอกแซกบอกตรงนะคะ สวัสดี FC รายการซอกแซกบอกตรงทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเหมียวมีวีนะคะ วันนี้น้องเหมียวมีวีก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการซอกแซกบอกตรงนะคะ ต้องขอบคุณพี่ LORD นะคะ ที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการทำอาหารนะคะ วันนี้น้องเหมียวมีวีจะมาเสนอเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผักก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นยอดมะพร้าวนะคะ อันนี้ซื้อจากตลาดนะคะ นี่ค่ะยอดมะพร้าวนะคะทำได้น่ารับประทานมาก แล้วก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ อันนี้ค่ะ นะคะเป็นนะคะนี่ค่ะ ให้มะเขือเช่นกันนะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้า มายัดเลยนะคะ นี่นะคะพริกชี้ฟ้าแล้วก็เป็นมะเขือนะคะเก็บใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ เนื้อสัตว์ทานแค่พองาม แต่ถ้าเกิดหมูย่างหรือหมูปิ้งเต็มที่เลยค่ะของขนมนะคะ เด็ดใส่เลยค่ะ นี่นะคะ จะง่ายมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่สัก2 ใบพอค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อไก่กันนะคะ นี่นะคะจะเป็นเนื้อสันในไก่นะคะ เรามาหั่นชิ้นกันค่ะ เอาชิ้นแค่พอดีคำนะคะ เดี๋ยวเราใส่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันค่ะทีแรกเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ สาหร่ายค่ะ แกงเขียวหวานก็จะมีรสชาติแบบหวานนำนะคะ แล้วก็เค็มตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนัวเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ก็จะมาเริ่มการใส่ผักกันค่ะ อันดับแรกเราจะใส่เป็นยอดมะพร้าวนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ เมื่อมะเขือสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ผักที่เหลือตามลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะก็จะเป็นอันเสร็จนะคะแกงเขียวหวานไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะหน้าตาน่ารับประทานกันใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันนั้น มีวีขอแนะนำตัวนี้นะคะอินคาออยล์น้ำมันถั่วดาวอินคานะคะ หยดใส่อาหารครั้งละ 3-4 หยดนะคะ ตัวนี้มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งลดอาการปวดข้อไขข้ออักเสบนะคะแล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและระบบประสาทนะคะบำรุงตับและตับอ่อนนะคะช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามรายการซอกแซกบอกตรงด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องมีวีนะคะ ช่องของน้องเหมียวเองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทั้งรายการซอกแซกบอกตรงและรายการมีวีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
พามาเที่ยวกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกแล้วนะคะ ที่พักที่จะไปพักวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองประจวบอยู่เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งที่รีสอร์ทที่พ่อหลอดจะไปพักนะคะ ส่วนใหญ่พ่อหลอดจะเน้นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้เยอะๆ อากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ นี่ที่นี่เขาทำสถานที่น่ารักดีนะคะ มีต้นไม้มองไปทางไหนก็เห็นแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ จะทำให้เราดูสดชื่นเอง นี่ติดทะเลด้วยนะคะ สีเขียวฟ้าตัดกันน่ารักมากๆอ๋อยังไม่ได้บอกชื่อรีสอร์ทเลยนะคะ ชื่อโอโย614เกาะหลักรีสอร์ทนั่นเองค่ะ ชื่อน่ารักมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อ้าวโชว์เลขมาแต่ไกลเลยนะคะ3ตัวตรงๆแคปได้แคปค่ะ <laughs> หยอกเล่นค่ะหยอกเล่น เข้าไปดูบรรยากาศภายในห้องกันนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ไม้วิวว่ามองแล้วมันดูสะอาดตามากเลยนะคะ นี่เป็นเตียงเดี่ยว แต่ไม่ได้เดี่ยวธรรมดานะ เดี่ยว king size เลยค่ะ ตีลังกาได้5ตลบเลยทีเดียว <laughs> มีทีวีให้ด้วย ขนาดกำลังพอเหมาะเลยนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไป ภายในห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ กระจกบานเบ้อเร่อเลย มิวว่าสาวๆน่าจะชอบ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมมองออกไปทางหน้าต่างก็เห็นวิวสีเขียว เนี่ยบอกแล้วว่าพ่อหลอดเขาชอบ สูดเข้าไปเลยค่ะ ให้เต็มปอด
เดินทาง
แอปดีๆ ไม่มีไม่ได้แนว วันนี้จะพามาดูแอปสำหรับสายท่องเที่ยวเลยนะคะ แอป trip.com สำหรับจองเที่ยวบินหรือจองโรงแรมก็ได้นะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัด จะมาดูแต่ที่เที่ยวก็ไม่ได้นะ เราต้องหาที่พักไว้ก่อนด้วย จะได้ไม่ต้องมานั่งหาที่พักให้ลำบากหลังนะ ตัวแอปตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่าย สามารถเลือกจังหวัดที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เลือกวันเช็คอินได้เลยว่าเราจะเอาวันไหน เลือกห้องจำนวนผู้ใหญ่เด็กได้หมดเลยนะคะ ว่ามีเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่ท่าน แล้วถ้าสมมุติว่าท่านไหนมีชื่อโรงแรมอยู่ในใจแล้วเนี่ย สามารถพิมพ์หา search ได้เลย เห็นไหมคะว่ามันสะดวกมากๆ แล้วเราก็สามารถกดค้นหาได้เลย ทีนี้เขาก็จะ research ที่พักมาให้นะ ว่าจะเป็นที่ไหนราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถกดจองได้เลยที่สำคัญนะคะ รูปเนี่ยตรงปกแน่นอนค่ะ